สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องราวของ XG หรือ XG นะครับ วง Girl Group จากญี่ปุ่น ที่ผมว่าตอนนี้กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกเลย ด้วยแนวเพลง R&B Hip Hop ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความที่วิเคราะห์เส้นทางสู่ระดับโลกของพวกเธอเลยครับ แล้วก็มีพวกรายละเอียดความสำเร็จ รางวัลแฟนดอม Alpha Seas ที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็World Tour ครั้งแรกด้วย เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากจะลองแกะรอยดูว่า เอ๊ะ อะไรคือสูตรลับความสำเร็จ อะไรทำให้ XG ดังไกลขนาดนี้ โดยเฉพาะกับแฟน ๆ ชาวไทยเราด้วย แล้วทำไมพวกเธอถึงกลายเป็นวงที่แบบ ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดมาก ๆ จุดเริ่มต้นของพวกเธอก็คือซิงเกิลเดบิวต์ Tippy Toes ใช่ไหมครับ เมื่อเดือนมีนาคม 2022
ใช่ค่ะ ภายใต้สังกัด XGLX ในเครือ AVEX ซึ่งตอนนั้นก็สร้างความฮือฮาได้พอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่แรก ๆ เลย
ครับผมมาเริ่มทำความรู้จักสมาชิกทั้ง 7 คนกันก่อนไหมครับ มีจูริน ชิซา ฮินาตะ ฮาวี จูเรีย มายา แล้วก็โคโคนาแค่เอ่ยชื่อนี่ก็รู้สึกถึงพลังแล้วนะครับ แต่ว่ามันคงไม่ใช่แค่ความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละคนอย่างเดียวใช่ไหมครับ ที่ทำให้พวกเธอน่าสนใจขนาดนี้
ใช่เลยค่ะ คือสิ่งที่ทำให้ XG โดดเด่นมาก ๆ เนี่ย คือการผสมผสานทักษะของทั้ง 7 คนได้ลงตัวจริง ๆ มันสร้างเคมีสร้าง dynamic ที่แบบแตกต่างออกไป โดยเฉพาะการที่วงจากญี่ปุ่นจะมาเน้นแนวฮิปฮอป R&B เข้มข้นขนาดนี้ ก็ถือว่าฉีกแนวเดิม ๆ พอสมควรเลยนะคะ
อืมอืมจริงครับ
แล้วความสำเร็จก็ไม่ได้มาง่าย ๆ นะคะ พวกเธอพิสูจน์ตัวเองด้วยรางวัลสำคัญสำคัญอย่าง Rising Star Award จากเวทีใหญ่อย่าง MTV VMAJ ปี 2022
อ๋อครับ
หรือว่า Next Star Women จาก K Star MBA ปี 2023 ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเลยปี 2025 นี่คือปังมากจริง ๆ คว้าไปถึง 2 รางวัลจาก MTV VMAJ อีกครั้ง ทั้ง Best Visual Effects แล้วก็ Performance of the Year จากเพลง Woke Up ตรงนี้มันสะท้อนอะไรบ้างคะ ในมุมมองผู้เชี่ยวชาญ
คือการที่วงจากเอเชียนะคะ สามารถคว้ารางวัลในสาขาที่ค่อนข้างสำคัญอย่าง Visual Effects แล้วก็ Performance บนเวทีระดับสากลแบบนี้ได้เนี่ย มันบ่งบอกชัดเจนเลยค่ะ ถึงมาตรฐานการผลิต ทั้งตัวเพลงเองมิวสิกวิดีโอแล้วก็ศักยภาพการแสดงสดที่มันเทียบเท่าระดับโลกจริง ๆ ค่ะ มันไม่ใช่แค่เพลงดีอย่างเดียวแล้ว แต่คือแพ็กเกจทั้งหมดที่มันแข็งแกร่งมากๆ
พอพูดถึงการแสดงสด ก็นึกถึง World Tour ครั้งแรกเลย The First House ที่จัดในปี 2024 ถึง 2025 นี่ไปมาแล้วทั่วเอเชีย อเมริกาเหนือ ยุโรป แล้วก็มาที่กรุงเทพบ้านเราด้วย เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากนะคะ คือบัตรคอนเสิร์ตขายหมดเร็วมากในหลาย ๆ เมืองทั่วโลกเลย
ครับ
ซึ่งแน่นอนมันก็แสดงถึงฐานแฟนคลับ หรือที่เรียกว่า Alphas เนี่ย ที่เหนียวแน่นมาก ๆ แล้วก็การยอมรับในวงกว้างจริง
แต่หลายวงก็ชัวร์แล้วบัตรหมดเหมือนกันนะครับ มีอะไรที่ทำให้การโซเอาของ XG มันดูน่าทึ่งเป็นพิเศษไหมครับ ในมุมมองของคุณ
ๆ ดิฉันคิดว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาจากพลังการแสดงสดที่มันดุดันแล้วก็แตกต่างนะคะ ประกอบกับความกล้าที่จะนำเสนอคอนเซปต์ที่ไม่ใช่แบบพิมพ์นิยม อย่างเพลง Woke Up ที่ทั้งดิบทั้งเท่ หรืออย่างการที่โคโคน่าตัดผมสั้น อันนั้นก็กลายเป็นไวรัลเลยสร้าง Impact มาก ๆ มันแสดงถึงความมั่นใจในแนวทางของตัวเองค่ะ
น่าสนใจครับ นอกจากเรื่อง performance ที่แบบสุดปังแล้วเนี่ย อะไรคือเสน่ห์หรือที่เรียกว่า X Factor ที่ทำให้ Alphas ทั่วโลกเขาตกหลุมรักพวกเธอขนาดนี้ครับ
จากข้อมูลที่เรามีนะคะ ดิฉันว่ามันเป็นส่วนผสมหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกก็คือทักษะที่ครบเครื่องจริง ๆ ทั้งร้อง แรป เต้น คือเอาอยู่หมด
อืม
2 คือเคมีระหว่างสมาชิกที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็ดูสนับสนุนกันดี 3 คือความมุ่งมั่นตั้งใจที่แฟน ๆ สัมผัสได้ ผ่านพวกคอนเทนต์เบื้องหลังต่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ เห็นบ่อยเลย
ๆ และสุดท้ายคือความเป็นตัวของตัวเองค่ะ ที่ไม่ได้พยายามจะเป็นเหมือนใคร
แล้วเรื่องการสื่อสารกับแฟนคลับทั่วโลกล่ะครับ พวกเธอทำได้ยังไง ดูเหมือนจะไม่มีกำแพงภาษาเท่าไหร่
ก็มีคอนเทนต์ที่หลากหลายมาก ๆ ด้วย อย่างซีรีส์ XG Tape ที่ปล่อยของโชว์ skill แรปแบบเน้น ๆ เลย
อ๋อ อันนั้นผมก็ดูครับ สุดยอดมาก
หรือการไปออกรายการดังในต่างประเทศอย่าง The First Take หรือการร่วมงานกับแบรนด์แฟชั่นระดับโลก พวกนี้ก็ช่วยขยายฐานแฟน แล้วก็ตอกย้ำภาพลักษณ์ความเป็นสากลของวงได้ดีมาก ๆ ค่ะ
ซึ่งกระแสในไทยก็คือแรงไม่แพ้กันเลยนะครับอัลฟาชาวไทยนี่เหนียวแน่นจริง ๆ เห็นได้จากทั้งโซเชียลมีเดีย คลิป reaction คลิปเต้น cover นี่เต็มไปหมด
ใช่ค่ะ
แล้วก็แน่นอนคอนเสิร์ต The First House ที่มาลงจอดกรุงเทพเมื่อ 4 สิงหาคม 2567 ที่ UOB Live ที่ผ่านมา บัตรก็คือหายวับไปอย่างรวดเร็วเหมือนกัน ตอกย้ำความนิยมในบ้านเราจริง ๆ
จริงค่ะ หมดเร็วมาก
สรุปแล้วเนี่ยก็อาจจะพูดได้ว่า XG เป็นมากกว่า Girl Group ตามสูตรสำเร็จเดิมๆนะครับ พวกเธอเหมือนเป็นกลุ่มศิลปินที่กำลังท้าทาย แล้วก็สร้างมาตรฐานใหม่ๆ ให้วงการด้วยความสามารถจริง ๆ สไตล์ที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็การเชื่อมต่อกับแฟนคลับทั่วโลกได้อย่างน่าประทับใจ
ค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะชวนคิดต่อทิ้งท้ายไว้นะคะ คือการที่วงดนตรีจากญี่ปุ่น เลือกที่จะนำเสนอตัวเองผ่านแนวเพลง R&B Hip Hop แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักด้วย แต่กลับสามารถแบบว่าทลายกำแพงทั้งภาษาและวัฒนธรรม สร้างฐานแฟนคลับระดับโลกที่แข็งแกร่งมากๆ ได้สำเร็จ ปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันกำลังส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับภาพรวมหรือทิศทางของวงการเพลงโลก ในยุคปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่นี้บ้างไหม
อืม นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ชวนให้ติดตามต่อจริง ๆ ครับว่าเส้นทางของ XG และวงการเพลงโลกจะเป็นยังไงต่อไป